สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือคลิปโชว์พาวจะเป็นคลิปอวดของโชว์ของ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ หรือว่า gadget อะไรที่น่าสนใจ เราก็จะเอามาโชว์มาอวดกันนะครับ และที่เห็นอยู่นี่นะครับ ไม่ใช่เอเลี่ยนสามขานะครับ <laughs> อันนี้เป็น Tripod ที่แบบสามารถดัดขาได้นะครับ หลายๆคนก็น่าจะเคยใช้หรือว่าคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับ ผมก็ลองเอาซื้อมารีวิวนะครับ ก็จะมี สอง รูปแบบนะครับ มีแบบนี้กับแบบที่เป็นปล้องปล้องปล้องบล็อกบล็อกบล็อกแบบนี้สามารถดัดข้อต่อได้ทุกข้อนะครับ หลักๆเนี่ยผมไม่ต้องการจะซื้อมาเป็นแบบขาตั้งกล้องหรือขาหนีบโทรศัพท์อะไรทั้งนั้นนะครับ ผมแค่เอามาเสียบเป็นเหมือนไฟไฟสำรองนะครับ ไฟส่องอย่างเงี้ย ด้านหลังนะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็น Manfrotto อยู่นะครับ ซึ่งมันปรับอะไรได้ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยสะดวกนะครับ ผมก็ลองซื้ออันเนี้ยเฮ้ยราคาไม่แพงนะครับ ไม่ถึงร้อยเลยไม่กี่สิบบาทเองนะครับ แล้วก็เฮ้ยมันก็โอเคนะครับ ผมว่ามันคุ้มค่าเลย ผมไม่ต้องการแบบราคาเป็นร้อยเป็นพันนะครับ การใช้งานจริงๆ ผมไม่ต้องการแบบต้องสมบุกสมบันนะแค่วางแบบอย่างเงี้ยอยู่ข้างหลังเฉยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ขาตั้งกล้องทั้งสองแบบเนี่ยมันจะต่างกันยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไงครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อ่าก็นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวตัวนี้กันก่อนดีกว่า ตัวที่เป็นปล้องๆนะครับอ่า ก็อย่างที่เห็นนะครับ แต่ละปล้องเนี่ยมันก็สามารถมันก็คือข้อต่อนี่เองนะครับ สามารถงอได้ทุกข้อต่อเลย นี่แบบนี้ ข้อดีของมันนะครับ คือมันสามารถไปเกาะ ไปเกี่ยว ไปหนีบได้ทุกที่เลยครับ ที่มันสามารถหนีบได้นะครับ อย่างเช่น เช่นอะไรอ่ะดูหนีบแขนสิ หนีบได้ไหม เนี่ยเอามารัดแขน เอามารัดแขน แล้วก็เอามือถือใส่ได้เลยนะครับอ๋อเป็นไงล่ะอ่ะเดี๋ยวดู ใส่กับมือถือ นี่ นี่ แต่ต้องรัดแน่นๆนิดนึงนะครับ ระวังจะร่วง นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห นี่เราก็เอามาแบบมาดูหนังดูแบบดูคลิปกันแบบเพลินๆได้เลยครับ นี่ดูตัวอย่าง Spider-Man Far From Home ตัวอย่างที่สอง นี่ <laughs> ดูรูปร่างมันเหมือนแบบเอเลี่ยนอยู่แล้วนะครับ เราก็ตกแต่งน้องเนี่ยโอ้โหดูน่ารักไปเลยนะครับ นี่มันก็เหมือนแบบสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนสามขาเนี่ยแหละครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวหนีบโทรศัพท์นะครับ มาให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ มันก็สามารถหนีบได้แนวนอนนะครับ แนวตั้งล่ะ แนวตั้งไม่ได้นะครับมันยืดได้แค่นี้ ได้แค่แนวนอนเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าใครไม่ไม่อยากใช้เจ้าตัวที่หนีบโทรศัพท์นะครับก็แค่หมุนออกเท่านั้นนะครับ นี่ ปึ๊บ จากนั้นเราก็เอาสิ่งที่เราต้องการนะครับเสียบเข้าไปได้เลย อ่าอย่างเช่นอันนี้นะครับอันนี้คือจุดประสงค์หลักที่ผมซื้อมาเลยนะครับคือต้องการเอามาเสียบไฟไอ้ตัวนี้นะครับ อ่า ไหนเปิดสิ นี่ว้าว มาแล้วอ่าแต่ว่าผมไม่แนะนำให้มันเป็นขาตั้งกล้องพวก ดี เอส แอล อาร์ นะครับเพราะว่ามันรับน้ำหนักไม่ไม่ไหวแน่นอนครับอันนี้บอกเลยได้ไม่คุ้มเสียนะครับอย่าเสี่ยงเด็ดขาดนะครับ ล้มแน่นอนเพราะว่าพวกส่วนใหญ่ ดี เอส แอล อาร์ เนี่ย มันจะหนักอยู่แล้วนะครับ ถ้าจะใช้เป็นขาตั้งกล้องจริงๆอ่ะก็ใช้พวก mirrorless นะครับเบาๆนะครับที่เลนส์ไม่ไม่ต้องแบบกระบอกยื่นมายาวๆนะครับ เบาๆหน่อยเนี่ยผมว่าก็ได้อยู่แหละ นี่หรือว่าจะเอามาหนีบตรงเสาตรงราวแบบนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊ด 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 เนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็ใส่มือถือเข้าไปนะครับเจ๋งอ่ะ อ่ะจบไปแล้วหนึ่งตัวนะครับมาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นหน้าตาแบบนี้เป็นขาปลาหมึกเหมือนกันที่ดัดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะดูดีกว่าไม่แบบอันนี้จะดูเป็นพลาสติกพลาสติกเลยครับแต่นี้เดอะเออดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับแถมมี texture ทำให้ จับถนัดมือนะครับตรงนี้ก็เป็นเหมือนเหมือนเป็นยางนะครับ อ่ามันก็จะกางออกมาได้นะครับอันนี้คือกางกางสุดแล้วนะครับสุดเท่านี้แต่ว่ามันจะดัดเพิ่มได้แบบนี้ครับนี่ นี่ อ่าปรับได้หมดครับ นี่ แล้วก็ตัวล็อกนะครับตัวล็อกโทรศัพท์ ตัวนี้ก็จะดีกว่านะครับเพราะว่าตัวนี้มันได้แค่แนวนอนใช่ไหมแต่เนี่ย พอหนีบไปปุ๊บ อ่าตัวนี้มันสามารถเนี่ยยืดออกมาได้นะครับมันก็จะรับมือถือได้เรียกว่าทุกรุ่นเลยดีกว่า ได้หมดแหละเนี่ยแบบนี้ ปื๊ด แน่เป็นแนวตั้งนะครับถ้าเราอยากได้แนวนอนเราก็แค่ หมุนนะครับหมุนคลายล็อก อ่ะเดี๋ยวเราดึงออกมาก่อนปื๊ด แอบแล้วก็ปรับระดับเข้าไป แล้วก็ล็อก นี่แค่นี้เองได้แล้วแนวนอน เออเจ๋งกว่าตัวนี้เยอะเลย แถมความสูงนะครับอ่ะเทียบความสูงกัน ปื๊ด ความสูงของเขานะครับ ความสูงใกล้เคียงกันนะครับแทบไม่ต่างกันเลย แล้วก็ตัวนี้ก็ยังเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดึงมือถือออกมาก่อนครับเพื่อความปลอดภัย ตัวนี้ถ้าไม่ถ้าไม่ใช้ที่หนีบมือถือนะครับ แล้วก็หมุนออกมา เปิด อ่า มันก็จะเป็นหัวแบบเดียวกันครับ สามารถเอาไปเสียบ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง mirrorless หรือว่าเป็นไฟแบบเมื่อกี้นะครับ ได้หมดเลย เนี่ยความแข็งแรงนะครับ ผมว่าตัวนี้จะดีกว่านะครับ ส่วนตรงนี้ก็ดีนะครับ แต่มันดูเป็นเป็นพลาสติกแบบ ถูกๆไปหน่อยนะครับ หรือว่าเราจะให้มันตรงๆนะครับทำตรงๆแบบนี้ก่อน ปึ๊ด อ่าแบบนี้นะครับ มันก็ก็จะกลายเป็นที่จับมือถือแบบนี้ครับ สามารถเดินไปถ่ายไปได้เลยนะครับ โอ้กระชับมือดีด้วย เอ้ยอันนี้เจ๋งอ่ะ แนะนำเลยอ่ะ เอาละครับ และทั้งหมดก็คือรีวิวขาตั้งกล้อง Tripod ที่เป็นขาปลาหมึกสามารถดัดได้นะครับ บอกเลยนะครับว่า เอ้ย มันคุ้มค่ามากนะครับ สามารถแบบใช้ดัดได้ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาตั้งวางกล้องกับพื้นนะครับ เนี่ยสามารถไปล็อกล็อกล็อกตามสะดวกได้เลยนะครับ เฮ้ย มันเจ๋งสุดๆไปเลย แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ ว่าจะชอบแบบไหน จะชอบแบบนี้ที่เป็นปล้องๆสามารถดัดได้ หรือว่าจะเป็นแบบนี้ดูแบบให้ดูหรูขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสำหรับราคานะครับ ตัวนี้ ราคา หกสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ทั้งสองแบบเลยนะครับสำหรับอันนี้นะครับ มันจะมีสามไซส์นะครับ มี S M L L คือใหญ่สุดนะครับ อันนี้ก็คือไซส์ L นะครับ ไซส์ L จะ หกสิบห้า บาท ถ้าไซส์ S เนี่ยก็รู้สึกรู้สึกจะ สามสิบ ราวๆนี้แหละครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ให้จัดไซส์ L มาเลยครับ เนี่ยจะได้หน้าตาแบบนี้เลยไซส์นี้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็มีขนาดเดียวนะครับ เป็นแบบนี้ สำหรับผมนะครับก็ก็โอเคทั้งสองทั้งสองแบบนะครับ แต่ผมชอบพวกรูปลักษณ์ภายนอกอันเนี้ยเอ้ยมันดูแบบเอ้ยดูดีอ่ะ ดูไม่กากเท่าอันนี้นะครับ ในราคาที่เท่ากันอ่าสำหรับใครที่สนใจนะครับ ผมก็แปะลิงก์ด้านล่างใต้คลิปตรง description ไว้แล้วนะครับ ไปตามกันได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE Facebook Aplus Studio วี ทู ได้นะครับ